กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยรายการครับตอนนี้เราก็มาอยู่เกม Block Story กันอีกเช่นเคยนะ เราก็ได้ย่างก้าวเข้าสู่ EP 6 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ EP นี้นะครับผมว่าผมจะ craft พวกยานพาหนะนะครับ แล้วก็ไปหาไข่มังกรด้วย craft มาเล่นๆนะครับ craft มาก็ไม่น่าได้ใช้หรอกมั้ง เอาล่ะ ผมว่าเราควรตามหาไข่มังกรกันดีกว่า ซึ่งไข่มังกรนะครับก็จะเกิดตามแบบนะสำหรับไข่มังกรนะครับทุกครั้งที่เราตั้งโลกมาก็จะสุ่มเกิดนะ ฉะนั้น ไม่ว่าเราจะไป ใส่ซีดเดียวกัน หรือไปเปิดกล่องเดียวกันนะครับ ก็จะไม่เจอนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่โชคนะครับ เมื่อเรารู้วิธีหากันแล้วนะครับ เราก็จะไปตามหากันเลยนะครับ เวลาที่เราเปิดกล่องนะครับผมจะมาโชว์แค่ที่แบบคิดว่ามันสำคัญนะ ตอนนี้ก็ได้ของเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ไฟฟ้ามานะครับอีกหนึ่งชิ้น แล้วก็ปลดล็อกสูตร craft นะครับเรียบร้อยแล้ว ได้อุปกรณ์ไฟฟ้าชิ้นที่2มานะครับ แล้วก็ปลดล็อกสูตร craft นะ เจออาวุธในกล่องนะครับก็จะเป็น Battle Axe นะ ก็ขอมาครับของในส่วนของรายการยานพาหนะบ้างนะครับ ถือว่าเป็นการพักจากการเปิดกล่องเลยแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าของจะพอกันครับหรือเปล่านะ น่าจะได้2-3ชิ้นแหละ เริ่มจากหมวกดำน้ำมันก่อนเลยนะครับ ก็ craft ง่ายๆนะ ไม่ได้ยากมาก ใช้ของนิดเดียว โอเค ก็ได้มาแล้วนะครับ หมวกดำน้ำนะ จะตาย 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 ถอดออกก่อนนะครับ ก็เหมือนว่าถ้าไม่มีเชื้อเพลิง เลือดก็จะลดเรื่อยๆนะครับ อย่างต่อมาที่ผมจะ craft นะครับ ก็คือยาน บินแห่งโลกอนาคตนะ ซึ่งยานนี้ก็สามารถ บินขึ้นไปในอวกาศได้นะ ปกติถ้าเราบินนะครับ มันจะยกเลิก การบินของเราทันทีนะครับ แล้วเราก็จะตกมาตายนะ ซึ่ง นี่ก็คือยานบินนะครับที่เราต้องใช้นะ เพื่อที่จะขึ้นไป แต่ก็ไม่สามารถขึ้นไปตอนนี้ได้นะครับ ต้องมีชุดอวกาศก่อนนะ เพราะถ้าเราขึ้นไปนะ มันจะมี การหายใจอยู่นะ ถ้าเรากลับมาไม่ทันเราก็ แตกนะครับ เพราะเราไม่มีอากาศหายใจ ต่อมานะครับที่เราจะทำก็คือรถนะ ซึ่งรถก็ใช้อุปกรณ์ค่อนข้างเยอะนะ ไม่รู้ว่าของจะพอกันหรือเปล่า ก็น่าจะพอแหละ อ้าว ทำไมไม่ได้โครงรถอ่ะ ผมคราฟผิดอ่ะ ไม่น่าใช่นะ น่าจะคราฟถูกแล้วแหละ ก็คือต้องใช้ไม้ตามนี้เท่านั้นเหรอ โอเค โอเค เดี๋ยวผมขอไปตัดไม้แป๊บนึงนะ ก็ใช้อยู่ที่ 90 แผ่นนะ ผมว่าน่าจะพอแล้วแหละ โอเคนะครับ เกินด้วยซ้ำ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้โครงรถแล้ว ขาดแค่ล้อรถ ทำไม่ยากนะ แต่ต้องไปตัดไม้ใหม่นะ ซึ่งเราต้องไปตัดไม้ของต้นมะพร้าวนะ โอเค ตอนนี้ก็ได้ล้อรถครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคนะ ตอนนี้เราก็ได้รถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เหมือนว่าจะสำเร็จ quest ด้วยนะ ก็ เหมือนว่า quest จะยังไม่ปลดล็อกนะ ไหนๆก็ได้รถมาละ ขอขี่เล่นสักหน่อยนะ เชื้อเพลิงหมดเร็วจัดอะรถมันเร็วได้แค่นี้อะ ทำไมมันช้าจัง ช่างเลือดรถไปก่อนนะครับ ตอนนี้เรามาตามหาของกันดีกว่านะ ไหนๆก็มาแล้วขอขุดทรายด้วยเลยกันนะ เพื่อเป็นการทำ quest เก็บทราย 1,000 ก้อน เสร็จ quest Sandman ไปที่เรียบร้อยแล้ว เจอไฟอะไรก็ไม่รู้นะครับในกล่อง เสร็จ quest ด้วยไงประเด็น ได้โล่โครงกระดูกมาอีกหนึ่ง เจอไฟฟ้าโดยที่ไม่ต้องไปฆ่าบอส เจอคาถาเวทใหม่ เจอโล่ที่2นะครับ เจอดักแอคแบบที่ไม่ต้องไป craft หรือทำภารกิจ เจอลิฟต์ ผมคิดว่าไฟน่าจะสำคัญนะ เจอแบบที่ไม่ต้องไป craft ได้ไฟมาดวงที่3พร้อมกับเจอฉมวกนะครับ เจอไฟดวงที่4พร้อมกับเกราะมังกรนะ แล้วก็ปลดล็อกสูตรครับเกราะมังกร ก่อนนี้นะเพิ่มเลือดให้สัตว์เลี้ยงนะครับ750นะ เจอดาบสายฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็เจออะไรไม่รู้นะ เจออุปกรณ์ไฟฟ้านะครับชิ้นที่3พร้อมกับปลดล็อกสูตรครับเหมือนเดิม เจอดาบอีกหนึ่งนะครับ เจออุปกรณ์ไฟฟ้าชิ้นที่4พร้อมกับปลดล็อกสูตรครับ เจออุปกรณ์ไฟฟ้าชิ้นที่5นะครับพร้อมกับปลดล็อกสูตรครับเหมือนเดิม เมื่อกี้ใช่ไหม กว่าจะเจอ <laughs> กว่าจะเจอให้ ผมเปิดไปประมาณ350กว่ากล่องนะถึงจะได้มา ผมว่าเราต้องไปตามหาพระศิวะกันแล้ว โดยผมมีวิธีอย่างนี้นะครับ คือ ให้เจ้า NPC เนี่ย มันไปตีพระศิวะนะครับ โดยผมจะล่อให้พระศิวะนะมาติดตรงต้นไม้นะ แต่จะให้ NPC นะครับตีฟรี ผมตั้งที่ teleport เอาไว้แล้ว เหลือแต่ผมเตรียมของแล้วก็ warp ไปนะครับ พอ warp มาถึงแล้วที่เหลือก็รอให้บอสเกิดนะ เมื่อกี้เห็นไหม เกิดต่อหน้าเลย ต่อมาก็แค่วางกรง spawn นะครับ แล้วรอให้ NPC เกิดนะ ซึ่งผมจะใช้ NPC ที่มีชื่อว่าแหล่งที่มาของชีวิตนะ เพราะการมองเห็นของเขาค่อนข้างสั้นนะ เวลาที่กด warp หนีนะครับ เขาจะไม่ไล่ตามนะครับ มันจะได้เป็นผลดีของผมด้วยนะ แล้วก็ไปหาอะไรทำรอนะครับ แล้วก็ระวังอย่าให้ กบนะครับว่ามาหาเรานะ ที่เหลือก็แค่ปล่อยให้ แหล่งที่มาของชีวิตนะครับ จัดการไป เวลาที่พระศิวะเลือดแดงนะครับ แล้วก็วาร์ปหนีนะ แล้วก็สามารถ นำมาเป็นกรงสปอนง่ายๆแบบนี้ได้เลย เห็นไหม ถึงจะอยู่ใกล้แค่นี้นะครับ แต่ระยะการมองเห็นศัตรูของเขา ค่อนข้าง สั้นนะ ผมก็เลยต้องเลือกใช้แหล่งที่มาของชีวิตนะครับ ทีนี้เราก็ได้กรงสปอนมาแล้ว ผมขอลองสู้กับพระศิวะก่อนนะครับ ก็น่าจะ ได้อยู่ละมั้ง น่าจะต้องตายเยอะอยู่พอสมควรนะ เพราะพระศิวะค่อนข้างตีแรงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ไปสู้กันเลย โอ้โห ตีอย่างแรงอะบอกเลย ที่ผมยอมนะเพราะผมอยากได้ของที่ drop จากบอสนะครับมาครับ เป็นสัตว์เลี้ยงนะ ซึ่งผมอยากรู้ว่า เวลาเขาฆ่าได้แล้วจะได้กี่ชิ้นนะครับ ผมก็เลยจะมาลองนะ ถึงแม้จะตายเยอะนิดหน่อยก็ไม่นิดหน่อย เยอะเลย อ้าว มันระเบิดบล็อกด้วยเหรอ โอเค เลือดบอสน่าจะน้อยพอให้ อาราก็กับดราโก้เราจัดการแล้ว ลูกๆของเราน่าจะไหวแล้ว โอเคนะครับ จัดการได้เป็นที่เรียบร้อย ผมตุยไปทั้งหมด 37 รอบนะ เพื่อจัดการ1ตัวนะ เป็นอะไรที่น่าปวดหัวมาก เก็บของแป๊บนะ ได้มาทั้งหมดกี่ชิ้นนะ ได้มา1ชิ้น คุ้มไหมเนี่ย ก็คือค่า1ตัวได้1ชิ้น กว่าจะได้ครบนะครับ ใช้เยอะจัด เอาเป็นว่าผมรอให้ผมเก่งกว่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาจัดการทีหลัง ก็สำหรับ EP นี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะ ซึ่ง EP หน้าผมจะไปหาบาซิลิสนะครับ เพื่อจะทำ quest ตกปลาของเทนเนสเสร็จนะ ไปแล้วนะครับ บาย